ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ อ่ะนี่นะคะก็ในวันนี้นะคะลุงก็ทำงานนะคะ เฮ้ย ไปทำ ทำกับข้าวเที่ยงให้ช่างไหมนี่
เป็นบ่
ก็ถามแล้ว
เป็นเหมือน
ทำแล้ว
บอกไหม
ก็
ได้บ่นะ
เขาบอกเตรียมไว้แล้วแต่ไม่รู้ทำอะไรมีของเตรียมไว้แล้ว
เหรอ
ลุงบอกเลย
โอ้เอ้ยมาสอนเด้อนี่บ่ทันได้เคยเห็นเด้อนี่
นี่นะเขาก็คงกินมาสองมาสาม
รุ่นเสมาทั้งรุ่นชนะความจนร่ำรวยทุกคนจะรวยเงินรวยทอง
มันไม่ไม่ถือ
ไปพุ่นน่ะขี่ไปนู่นเลย
อ่าแต่น่ามาเห็น
มันอารมณ์ดี
เออแม่ว่าคือว่าสมัครโอน
อันนี้บอกครับ
เราไปเบิ่งยูทูบว่าเขาหมุนจังได
วัดระยะวัดต่อ
แต่ว่าที่กูทำให้ดูมันคักเลยเนาะ
เออไปแล้วนะพี่ไปนะนะพี่ก็ไปหาปากทางนี่มันน่ะ เออนั่นแหละเป็นในแนวตรงอย่างนั้นก็ได้เออ
เอ้าสัญญาณหายไปไหนหมด
ต่ออะไร
ต่อตัวนี้แล้ว
นี่จะตัดตัวนี้ด้วยตัวนี้วัดเอาระยะแล้วก็ตัดต่อตัวนี้
สัญญาณ
มาร์กตัวนี้ปากกาปากเกลือไปเอามาไป
เดี๋ยวครับหาเดียวมันหาของในฉากก่อนครับ
กาเคมีมา เวลาจะตัดอะไรพี่ก็กะยังไงกะให้ตรงมันก็จับช่วยกันอย่างนี้นะเอา กาเคมีขีดมาได้บ่ขีด กาวสวมเข้าไปพอดีแล้วกันนะ ถ้ามันพอดีแล้วก็เอาออกเลยนะ ออกมาบัดนี้ อันนั้นก็ป้าไปหันละนี่ตัดข้อพี่บัดนี้นะ ตัดข้อได้อย่าตัดข้อได้
อ้าวพี่บ่แม่นวะ
บ่แม่น
แม่น
เฮ้ยเอาขยับ
นั่น
เฮ้ยอันนี้บ่แม่นเด้อนี่
มันเป็นห้อยเกินกัน
ผมเลยเล่งอยู่
ผมก็นึกว่าเอาขึ้นมาตรง
มาแล้ว
เกือบได้เสียขอตัวอีกเลย
โอ้ลุงแนวนี้บ่ลุงนี่
ยังมากกันเนาะพี่น้อง
เป็นแล้วนี่ ลุงนี่แน่นอีหลีได้นี่
ลุงเห็นว่านั่นแล้วมันยังได้หอดไปนาทีอันนึง
มันเดือดไปเลยที่เรา
ๆขึ้นหนาดีเลย ขอขึ้นหนาดี
พ่อเอาไว้เฮ็ดเทศละโป่งอยู่เด้ออันนึงถ้ามันเหลือ
แม่สุภาพสตรีก็
ว่าสีเหลืองตรง
ว่างๆอ่ะเอาหมุนหมุนแล้วก็ปาดตัวเดียวได้หมุนให้มันเป็นลูกวงกลมข่อยผ้าผ้าเฮ็ดอย่างนี้บอกมันขีด
แม่มัดเลย
ขีดขีดเป็นวงเป็นวงอ่ะมันปากเดียวกันแล้วก็ค่อยๆยักลงไปเห็นผ้าเฮ็ดบ่เห็นบ่
เอาไปทำลงไฟ
จะให้ระดับหน้าหน่อยนะ ต้องคาด
ได้เสีย
เพราะเขาอันนี้เขาคิดเองเนาะ เขาเทไปเลยไปได้เห็นขาดมาเลยผมเกะ
พุดพุดออก
บอกตัดไปเลยเรื่องแต่งเอาได้
ปอกสำเร็จมัดมัดมัดแล้วก็ว่างแล้วที่
น้องเมย์ก็ไม่ร้อนหรือไง
ฮะ
เขาทำเขาก็ทำ
อืม
ถ้าเขาไม่ก็คือไม่
ระยะสองเมตรเลยแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปทำปูนบอก
เสื้อ
มือนึงก็ว่านะเห็นน้ำเมาปาก
เขาก็มาเดียวพนะเขาเลย
นั่ง
กดโต้ลมเดินทุดงไม่รีรอแบบกดโต้ลมเดินทุดงไม่รี รอ ไปปฏิบัติธรรมแถว
หมดไหม หมดไหม
เจอผู้หญิงแก่มาคุยสวย
อืม
มองเขาเองคือ
เอาทองคำมาหลอกล่อ
เราไปซื้อจากเกีย
มาบอกให้ติดที่หรือคนมายืนรอ
โอ้ไม่ใช่ มาได้ละ
ลุงอยู่โน่น
มาบอกที่เศรษฐีหรือคนมายืนรอ
ประมาณนาทีแล้ว
หลวงปู่คำพันท่านสอน
ขอจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะเอฟ ซีนะดูโฆษณาให้
ไม่ได้หรอกสีกา
เสื้อต่อไปสั่งซื้อที่พีสกินที่พี่กาแฟ
ไปมัดปอกซอย
สี่นครพัฒน์เดต้าโกแคร์นะ
สั่งพงเด้อสุภาพสตรีเด้อ
แล้วก็ใหม่ล่าสุดที่พี่โกโก้ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสอง
ป้าไปมัดเหล็กกัน
ต้องรีบใจเย็นๆตัดนี่นะ
ตั้งจัง ตั้งนี่
เออเอาแบบให้มัน
ส่งส่งอัพส่งอัพ
ถ่ายความร้อนหน่อย
ส่งอัพส่งส่งนาทีโอ้นาทีโอ้
เอาไว้จะหัก
อัพคลิปสั้น
ใจ
มีการในการพูดด้วย
เสื้อตะนงนอกของหมกให้คือเพลง
เอาเนี่ยเอานี่ เอามือลูบเอานี่
องคือ
น้องสุดน้องสุด
มาเลยครับเดี๋ยวเลยแต่งก่อนครับลุง
ฮะ ห่วงสรามองคือจะไป
เฮ้ยคัตเตอร์ปาดมันไว้ดอก
บังจะเอากล้องไปตั้งตรงไหนล่ะทีนี้
ทางนี้แล้วเห็นลุงด้วยใส่ซูมยาวไปเลย
มามา
แต่เราอย่าตั้งถนนนั้นรถมา
เอามา มามาเอารถเอาเอาลงมา
เออมันไม่บอก
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวจะไปช่วยมัดเหล็กนะคะ
ได้ไหม
สี่นาที นี่ไงซูมมาก็เห็นช่างพงนี้
อืมพอดีแหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วยมัดเหล็กกันนะคะ
ที่ท่าอะไรบอกกาวเนี่ย
ยังครับ
ยังยัง
ยังไม่
เอา
ยัง ยังไม่ทา
มัดปอกซอยเดียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากใส่ปอกก็มาเด้อ
อืม
ยานี่นะมาใส่ปอกนี่
จะปอกเด้อ
นั่น
ยังไงเนาะ
มัดลวดไง
เออ
ใส่อยู่บะปอกนั่น
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสื้อต่อไปนะฮะ
ใส่ไปเห็นงานถนัดแท้เนาะ
เดี๋ยวเพื่อนๆ ยูทูบนะหลายช่องนะจะไปช่วยกันมัดเหล็กนะฮะอยู่ตรง บริเวณที่มีการก่อสร้างห้องน้ำนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้ครับ
โอ้ยถ่ายไกลๆก็ได้ดอกเขาถ่ายทั้งอากาศเขาเห็นอยู่
เปิดเฟซอีอย่างน้อเนี่ย
เสือก็ อี พี หนึ่งสองสามสี่ยาวพลึบเลยเสือก็
ที่หนึ่งแล้ว วันนี้ทั้งวันคนทำอะไรไม่รู้
สั่งมาตักน้ำขึ้นไปรถอยู่ตรงดินแล้วถมใหม่เนี่ยมันแน่น
ตักน้ำแล้วนี่นี่
ๆน้ำครึ่งขาพี่ใช่เลย ออกดีได้ว่าน้ำบ่อเนี่ยวะ
ที่นี่เราตักน้ำ
ดูว่าช่างมันกะจะพอดีเป๊ะไหม นี่ ขนาดเอาจับยัดให้วัดแล้วนะนี่เนี่ย ดูน่าจะเคลื่อนขนาดไหนกี่เซน
ว่ามีเลย
บอกให้เอาพอดีนะ
พอดี
เออเผื่อนิดหน่อยเผื่อมันสั้นมันยาว
ยาวยาวตัดสั้นต่อ
ยาวตัดสั้นต่อที่เหลือทยอยทิ้ง
ยัดข้อต่อเข้าไปแล้วมันมันไม่ได้แล้วมันจะพังข้อต่อทิ้งเลยดิ
ไม่ครับพ่ออ่อนมันให้ตัวได้อยู่หน่อยอยู่ ตรง เดี๋ยว ไม่ตรงดิ
มาแย่เขาเลยแย่เขาเลยพี่ยัดเข้ามาเลย
ผมจะหาลายเดียวกับลุงอ่ะ
แย่เข้ามาเลยยัดเข้ามาเลย เอาดัดที่นี่ดัดลงมาดัดให้ตรง
ตรงยังครับ
เอาลงใส่นี่นี่นี่
เสียมันเป็นไหม
โอ้พอดีเป๊ะ อืม ได้แบบนี้นะ
ให้ลุงหนีบก่อนก็ได้ อันลุงก่อนก็ได้ให้ลุงหนีบตัวละก่อน
ฝั่งนะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ทำการ มัดบอก ทำการเทคานตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เทครึ่ง เทคานนะ พรุ่งนี้ลุ้นทีมช่างนะ เอฟ ซี ทีมช่าง
น้ำนี่
เข้ามาแน่นอน
รุ่นนี้ยัง รุ่นนี้ยัง
ตักน้ำไปเถอะ
ตักบอกให้ตัก
เอา
ตักน้ำลาดดินไหม
อ๋อ
เป็นเก็บน้ำไหม
มันลึก
ลุ้นอะไรทีมช่าง
มันลึกซ้ำไหน
เอามัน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 ห่างเกินขยับไปอีกเทิบเทิบเทิบ
ขอบขอบด้วยครับ
ลุงเห็นยังทิ้งข้างนะ ลุงทิ้งข้างให้ยัง
เด้อว่ากล้องเขาอยู่ทางไหน
ก็สับสนลุงจะทำอะไร
จะมาลุ้นทิ้งข้างอะไร
โอ้ย
มาจากมากกับมาลงเขาไปจากมากกับยาเขาแล้ว
เออ
เดี๋ยวฮันนี้
อืม
ให้รุ่น
เดี๋ยวใจเย็น
เอามากับแซงมันบ่
บอกคนลงไปได้แล้วคนว่ายน้ำบ่
ๆเออบ่เป็นหยังดอก
นี่แม่ว่ายแบบ
สวัสดีค่ะอยู่กับนี่สิบก
พี่ชายเห็นไหมด้วย
เราก็จะลงตักน้ำไปเลย มา มามายายลงเอง
อย่าให้นี่คุณเรายิง
ถอดออกเกิบนะโดดลงมา
นี่คอยมีคอยมีโดดเด้อคอยเด้อคอยมันเป็นแม่บนทินเด้อมาทางนี้สิสิเฮ็ดอีหยังมื้อนั้นน่ะ
ทอยาวนี่แล้ว
วัดก่อนบ่
แม่เอาทอมานั่นเลยมา
อย่าให้นี้
วัดเลยสิแท้
ก็จะดีได้
วัดให้เผือก็เสียบเข้าไปเลยแล้ว
เดี๋ยวระวังนั่นนั่นนั่น
ร้อยแปด
คอน่ะนะวัดเอาตลับเมตรวัดที่ถือ อันมันน่ะที่เจ้าก็ใส่ของงอแล้วก็แล้วแล้วนะเห็นว่าน่ะมันจังไดมันมันมันอยู่คนระยะแล้วก็คอนี่นะ เออเวลาวัดถือได้ดอกเราจะเห็นงอได้เลยเขาจะไปไปใส่ของงอเก้าสิบตัวหนึ่งข้างใต้ ทำเป็นเส้นตรงทำเป็นเส้นตรงอย่าไปทำงอ ปากกาเคมีกับบ่มีเนาะโอ้ยสั่งเลย
นี่นะ
เหนื่อยน้ำสั่งดิ อายังมาห้องนี่นักคือยังนี่
ไม่ไหมครับ เขาจะเอาไม้ไปใส่แล้วเนาะเดี๋ยวนะครับเอาไม้มาให้
นักไป เทลงโลดบ่ต้องหมดดอกเทลงโลดมันยังละซึมไปดอก
นั่น
อะไรเก่าดีเอ้ย ไปหาแนวมาอันว่างดีๆโอ้ย เหยียดสั่งใหญ่เลย
เอาด้ามมาจกมาเด้
มา
เอออันนี้นะ
ไปซื้อมา
โอ้จิโก้เอ็ดเลย
นั่นแหละ
โอ้ย
ไปซื้อมา
จิโก้ จิโก้เฮ็ดได้อันนี้นะ โอ้นี่เนาะ โอ้หูจักแล้วหูจักแล้วหูจักแล้ว โอ้นี่ไง
ข้างนอกไม่ได้ลาดแต่ว่าข้างนอกนะ
รอครับรอไปในห้องนี่ละ เทลงโลด กินเจ้าสะใส่ทาง
โอ้บินข้ามญี่ปุ่นมาทำนะ
ปังกอน ปังกอนซัดซาซาจะเดิน
แล้วมันว่า พ่อแล้วไอ้ที่ว่าพ่อแล้วไม่ต้องพูดแต่ลาย
โอ้ยเทไปหลายเลยมันถ่วมเลยมันซึมลงไปเลยให้แน่น
เห็นบ้านอ่ะ
แต่งเอา
มันยังไม่ซึมมันยังไม่ซึม
แต่งเอาแต่ตัวเดียว
ฝากคุณจิ๊กโก้นะเอามาให้มันยากเย็นเนาะ
ตัวให้ตัวเดียว
อุ้ยเนาะ นึกลาย
เออการโฆษณาเปิดสร้างรายได้เบอร์เด้อสองสาม
โกว่ามันง่ายนะ โง ยากไปเนี่ย
ก่อนห้องมือสองเอาไปใส่ปะ
ก่อนนั่นมันนี่ ไม่ได้กล่อง
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปมัดลวดกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี โกโก้นะคะ ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีมมันลวด